สวัสดีครับ STYLE HUAHIN ONAIR ครับ Off road camping cooking lifestyle วันนี้ผมเข้าหุบกระฮังเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เวลา บ่ายโมงตรงแล้วนะครับ เรามานัดเจอกันที่เนี่ยครับสามแยกแพทะคอเลยครับ กลุ่มออฟโรด เพื่อนๆของพี่โจนะครับ เห็นพี่โจบอกว่ามาเนี่ย มาจากหลายที่มาจากกรุงเทพด้วยมาจาก ชลบุรีด้วยนะครับ ก็หลายคันโอ้โหวิ่งฝุ่นตลบไปนู่นนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันไปเรื่อยๆครับ ไปเจอกันที่ หุบกระฮังกันครับ นี่ครับเป็นธรรมเนียมนะครับ เข้าป่าที่ไหนก็แล้วแต่นี่พี่โจนี่ขาดไม่ได้ครับ ต้องมา ไหว้พระ เดี๋ยว โอ้โห บินบานไทย โลแล้วนะ เดี๋ยว น้ำไม่ไหลแล้วอะคลองสามอะ ไหลนิดเดียวเอง ตรงนี้ร่มดี บ่ายโมงยี่สิบห้าแล้วก็มาถึง เอ่อลานกางเต็นท์ ของหุบกระฮังนะครับอยู่ที่คลองสี่นะครับ พวกพี่โจเพียบเลยนะครับนู่นนะครับ อันนี้ก็ ปักเต็นท์นะครับ เพื่อ ชอบตรงไหนก็ปักตรงนั้นครับเดี๋ยว เดินมาดูครับ นี่ครับโหวิวตรงนี้จะสวยหน่อยนะครับ อ่า นี่ ก็เลือกเอานะครับตรงไหนชอบตรงไหนก็ ตักได้เลย น้ำค่อนข้างน้อยนะ น้ำค่อนข้างน้อย บริเวณกว้างนะครับ ฝั่งตรงนู้นก็จะเป็นห้องน้ำอยู่ตรงนู้นห้องน้ำ นี่นะครับ นี่นี่พี่โจ อ่านี่นะ คนละสายพันธุ์เลยนะครับ พี่โจของเรา มานะครับ ทนายแปะ ลุยแล้ว แล้ว
มาเป็นตัวตัวจริง
ไม่เอา
เข้าอยู่
ไม่ชวนไอ้นี่ไปด้วยอะ
มาแล้วต้องไปหน่อยสิ
แอปอะ
แอปเหรอแอปมันยุ่งๆกับชีวิตมันอยู่
เอา
จิ้มไม่โจเลย
ไป
ต้องไปซะหน่อย
เฮ้ยโจ
เดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
เรียกมันยังอะ อะไรจิ้มมาอ้าวไปไหนอะเรียกมาดิบอกว่าจอดสิ
อืม
นี่กลับบ้านแล้วเหรอ
ไป ลุยอยู่คนเดียว
อืมคนอื่นทำไม่เป็นน่ะ
ลูกน้องไม่มาสวยเลย
เออ แอปมาช่วย
หนักเลย
ไม่ทำให้กินง่ายๆนะ
นะ นี่แล้วง่ายๆนี่แหละ
สี่ชั่วสามสี่ชั่วโมงได้ไหมพี่
อ้าวเฮ้ย ซื้อน้ำมันมาให้อีกอะ
โอ้โหนี่ครับมือหุงข้าวมาแล้วครับ <laughs> นี่
อ่า ไอ้ไอ้ไอ้นี่
โอ้โห บ่ายโมงครึ่ง รอที่เป่ง นี่ อ๋อต้องซอสล่อง
ไม่ยัดเครื่องเทศไง
อ๋อ ถ้าเผื่อไม่ซอสล่องนี่ไอเครื่องเทศมันไม่เข้าไป
มันติดพังผืดนี่ไง
อ๋อนี่เทคนิคเทคนิค อันนี้คือผมเคยถ่ายไว้ครั้งหนึ่งแล้วตอนที่ หลังเขื่อนปาน
หลังเขื่อนหลังเขื่อนหลังเขื่อนนานแล้วนะสองปีนะ
เออ โอ้นานแล้ว อันนี้ มาทำให้ดูอีกทีนะครับ คนดูเยอะนะครับคนสนใจบอกว่าแม่
ไม่ได้ชิม
ลองลองเอาไปลองทำดูบอกว่าโอ้โหโดนเลยสูตรไอ้น้ำจิ้มอ่ะ เฮ้ยไม่ใช่น้ำหมักอ่ะ
เดี๋ยวทำสดเลยวันนี้ไม่ได้ทำมาเผื่อ
อืม เออ
ทำสดเลย
นี่ นี่นี่เปิดเผยกันอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ต้องปิดแล้วใครทำก็อร่อยทั้งนั้นน่ะขอให้มันอร่อยก็ใช้ได้แล้ว
สุดยอด อ้าว เออ
ขอให้ได้
เนี่ย เนี่ยเล่นเล่นกันหลังรถอย่างนี้เลย นี่ นี่ ควงสว่านอย่างนี้เลย
หมวกมา
ฮะ
หัวหน้าดำ
โอ้โห
ผู้พันผู้พัน
ผู้อ่าน มีเวรมาเลยเนี่ย
อ่า
นี่นี่นี่
ปัญหาหรอกเรา
นี่อะไรกระเทียมพริกไทย
เดี๋ยวมีปัญหาเดี๋ยวอ้นเคลียร์
ไม่ต้องล้างทุบเลย
นี่
อืม
นี่โอ้ยนี่ไม่ต้องละ
แล้วก็ ซีอิ๊วจาง
เนี่ยนะ
คนอผงขมิ้น แค่นี้เองเหรอ
ก็โทษแทนที่จะเอาเอา
นี่ อันนี้พริกไทยดำ
นี่ อ่า
คราวที่แล้วใช้พริกไทยดำแบบป่นผงมา
อ่า
ไม่อร่อยต้องใช้พริกไทยเม็ดมาปั่น
อ๋อ บุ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 
เออ
อ่า
แล้วก็กระเทียม
อ๋อ
ปริมาณเท่าไหร่ตามจะชอบเลย
เออกระเทียม กระเทียมไทยหรือกระเทียมจีนเนี่ยเทียมไทย
กระเทียมไทยดิ
อ่าในหอมหอม
นี่ซีอิ๊วตาจานสูตรสอง
อ๋อ นี่
มัน
แค่นั้นเท่านั้น
ก็ของผมชอบใช้อย่างเงี้ยมันอย่างยี่ห้ออื่นมันลองใช้แล้วมันไม่ได้ถึงอ่ะ
อ่า เหรอ
อืมเอาลองดมกลิ่นเนี่ย
เออ หอมหอม
หอมกว่ายี่ห้ออื่นอ่ะ
หอมหอมหวานหวาน ขวดหนึ่งเลย
ขวดนึงเหลือไม่เป็นเหลือไว้ทำอะไร
อ่าอันอันนี้หมูหมูกิโลเนี่ย ตัวเนี้ย
ตัวนี้น่าจะประมาณยี่สิบโล
ยี่สิบโล
เอาพี่ต่อ
นี่ครับ หมูตัวนี้นะ
จานต่อ อ่ะ
ประมาณยี่สิบโล
จานต่อไปไหนวะ
ได้จับตัวนี้หน่อย
เนี่ยเดี๋ยวให้อาจารย์ต่อไปไหว้
นี่
ผม
คนอ
คนนอ
ผงปรุงรส
ผม
คนอ
ยี่ห้ออะไรก็ได้
ต่อ
เออ
มินนี่ก็ได้ไง
อือหือ
ใช่ป่ะ
ทั้งซองเลยนะ
นี่ทั้งซองทั้งซองเค็มไป
ไหว้อะ
เหรอ
อืมครึ่งเดียวฮะ
ครึ่งเดียวก็พอแล้ว
<laughs>
ฮะ
ต่อไปก็
เออ หอมเลยว่ะ
ไปได้ข้าวให้ด้วย
ผงขมิ้นใช้ตอนท้ายเดี๋ยวหมักเสร็จเดี๋ยวจะทำให้ดู
นู่นต้น
อ๋อ
ตะเคียนนั่นน่ะ
มือนี่แหละ
เออช้อน
กำลังจะดูว่ามันมีน้ำตาลยังหาน้ำตาล
ช้อนเนี่ย
มีจุดไฟได้ด้วย
มีน้ำตาลไหมมีน้ำตาลมาบ้างไหม
อ่ะน้ำตาล
สามช้อนนี่เลยเหรอ
น้ำตาลทราย
หนึ่ง
อันนี้ช้อนนี้ก็สี่ช้อน
น้ำตาลทรายธรรมดาเนี่ยนะ
แล้วก็ได้ไอ้น้ำตาลอื่น
อืม
สาม
เดี๋ยวลองชิมก่อน
นี่ชิมด้วย
เกลือไม่ต้อง
เดี๋ยวไม่ต้องนี้มันก็เค็มพอแล้ว
เหรอชูรสไม่ต้อง
เค็มเลย
อืม
โอ้ สุดยอด เอาเอาเอา
ใครบอกเค็มนี่กูเถียงตายห่าเลยไม่ใช่มือกู ใส่น้ำตาล
ช้อนหนึ่ง
สองช้อน
เป็นห้าแล้วนะ
อืมพอแล้ว ไม่ต้องใช้แล้วน้ำตาล
ครับ
มีอะไรจะมีอะไรจะบดไหมผมจะได้ลองเครื่องหน่อย
ฮะ
หวีซื้อมา
เอ้ย
ใช้ อ่ะมีมีมีลองเลยเดี๋ยวค่อยล้างคืน
อะไร อ่ะ
อ่ะเอานี่ไป
อ๋อ
เอามือ
ไอ้บทใช่ไหม
ในการลองเอานิ้ว
ใช่ใช่
เออ
จุ่มแล้วชิมดู
ช้อนนะ
ไปแล้วพี่
อื้อหือ เข้มข้นยี่ไหม
รสดีรสดีใส่หน่อยอ่ะเฮ้ยรสดีใส่หน่อย
อืม
มีบอกแล้วสูตรผมมีอะไรใส่ไปให้หมด พอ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 ไปน้อยเดียวอีกอีกอ๋อพอพอพอ
มีการกินค่ะ
สูตรผมมีอะไรใส่ไปให้หมด
เดี๋ยวเอาเบียร์ไปพิการแล้วกัน
จะเชื่อถือได้ไหมเนี่ย
เพราะเพราะไปไหนผมจะได้เอาพิการไป
ไอ้ดูที่ฝีมือ
เฮ้ย
อุ้ยซื้อมาเหมือนกันเลยป่ะ
คล้ายๆกับของผมเลย
ใช้ถ่านอะไรคะ
เออ
ชาร์จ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 เออ
ชาร์จ
เออ เออ
แต่สายชาร์จลืมเอามาไม่เป็นไร แต่ชาร์จไปเต็มแล้ว ต้องมีวะพี่
นี่
โอ้มีที่ชาร์จ
ใช้ได้ใช้ได้ เออ
แต่ว่ามัน safety นะพี่พอเวลาชาร์จอะเรากดไม่ติด
ขายของผมอะ
แต่พอนั้นยกเงี้ยเราไปกดเล่นเงี้ยไม่ติด
ใช่
โอ้
ใช่มันกลัว กลัว
แล้วมันมีเข้าไงเฮียโอเค
เผื่อ
อ่ะลองพลิกลองพลิกลองพลิกโอ้
อ่ะ ลองเลยลองดิลองดิ
นี่ยางยาง โอ้ยางมันชอบหนีอะพี่
อืม อ๋อนี่ก็โรยอย่างนี้เลย
ไม่ร้อยนี่ยัด เอาเครื่องขึ้นมาก่อน
นี่กันกันลื่นด้วยเห็นไหมมีกันลื่นอ่ะพี่
อืม
การ
จัดการ
ครับผม
อ่ะพี่
สวัสดีครับ
เคยเห็นแต่ในทีวี
แล้วพี่เอากลับบ้านไปด้วยนะ
<laughs> ผมคุ้นคุ้นพี่มากเลยคราวที่แล้วมาใช่ไหม
มาใช่
มา
จำได้ขับ
ราชพฤกษ์อ่ะ
ขับสีนัก
สีเขียว
สีเขียว
เดี๋ยว
อ่า
สี่ประตูอ่า
อ่า
ว่าแล้วจำได้
สมัย ฝนตกหนักอ่ะพี่นอนนอนนี่
เออ
นอนข้างนอก
น้ำท่วมอ่ะคลองหนึ่งอ่ะไอ้รีสอร์ทล้างอ่ะ
คราวนั้นผมเอาคาริเบียนมา
คาริเบียนไงพี่
โอ้น้ำเข้าเบะบานเลย
วันนั้นเยอะวันนั้นเยอะ
โอ้โหนานแล้วเนี่ยไม่ได้ไม่เจอเลย
นี่จะบดอันไหน
เกือบสิบ เกือบสิบ
บดพริกอ่ะเฮ้ย
เกือบสิบปี
ผมว่าเกินแล้วมั้ง
น่าจะประมาณนั้นอ่ะ
โอ้ผมขายรถตรงนี้ไปต้องนานแล้วอะ
อ้าวไม่รู้อ่ะ ก็มึงบอก
แจ๊บยัง ตัวเด็กๆอยู่เลยยังเล็กอยู่เลยแจ๊บอะ
พอได้แล้ว
ได้
เครื่องเทศ
โอ้ย นี่
อ่ะผมมอบหน้าที่พี่ไปดูแลต่อแล้วกันผมซื้อมา
อันนี้ <laughs> อันนี้ อันนี้หมูพอมันอยู่ในป่าก็เป็นหมูป่าแล้ว
อืม
ไม่ใช่หมูบ้านแล้ว
โอ้โหนี่มือมือกุ๊กมาเลยเนี่ย
นี่ อ๋อนี่เทคนิคเทคนิคมันต้องจับยัดเข้าไป
มืออาชีพเลยเนี่ย ต้องต้องอย่างนี้ด้วย
เข้าเนื้อ
ต้องเอาเข้าเอาเข้านี่
ไม่เดี๋ยวพอย่างแล้วเสียดายของมันหล่น
เออ
เออต้องยัดเอออ๋อที่ว่าปากซี่โครงเพราะยัดนี่เอง
อ๋อมันต้องยัดครับ
อืม
มันมันก็จะอยู่
อยู่ข้างใน
ระหว่างชั้นหนังกับเนื้อ
อืม
ไอ้นู่นเดี๋ยว
กับไอ้นี่อยู่
พี่ไอ้นู่นเดี๋ยวไปต้มกีบหมูเผาไฟก่อน
เออคากิ เอ้ยแน่นอนเว้ย
ไม่มีอะไรมากมาย
คราวแล้วผมไม่ได้มาผมไม่ได้กินแต่งวดนี้มาทดแทน
เออ ใช่
เดี๋ยวเกิดใครมีเครื่องเทศอะไรมากกว่านั้นเช่นรากผักชีรากอะไรต่ออะไรก็ใส่ไปเลยบอกแล้วสูตรผมมีอะไรใส่ไปให้หมด
เหรอ
มีพริกไทยสดด้วยไหม
น้ำน้ำมันหอยก็ไม่ต้อง
อย่างมาหน่อยก็ต้องต้อง
รสมันเปรี้ยว
พูดไปพูดมาลืมลืมใส่ไป
ใส่ตามไปปะ กูว่าแล้ว กูว่า
กูบอกแล้วกูเห็นอะไรต้องย่าง
ใส่ตาม
นี่น้ำอะไรหยดเนี่ย
ใส่ตามไม่ดี
หยดข้างล่างด้วย
แล้วเดี๋ยวหยดมันต้องย่างหดหนก
โอ้ย
กูว่าแล้วมันหายอะไรไปวะ น้ำมันหอยนี่เอง อ๋อสูตร
พี่การผมว่าขึ้นไปบนข้าง
สูตรคนขี้เมา
ฮะ
บนมันมีสัญญาณ
นี่
เฮ้ยมี
ไม่ทันแล้วมั้ง
เห็นไหม
มีเออเธอกับ เอ เอส ป่ะ
เอ เอส ต้องเป็นเอเอส
เออโอ้ยเอเนี่ยกูขับรถก็ไปโชว์ได้แล้ว
อย่างเดียว
เอาตรงนั้นเลยพี่
อืมอ๋อตรงนี้ตรง ขาหลังต้องต้องแหวะ เครื่องเทศใส่เข้าไป
มาแล้วน้ำมันหอย
เฮ้ยไม้ขัดหม้อเล็กไป
พอเหรออีกหน่อยไหมน้ำมันหอยอร่อยนะ
ไม่เดี๋ยวใช้อีก มันไม่ที่มันไม่ได้ผสมเราก็ต้องมาละเลงอย่างนี้
ไม่ได้ผสมในน้ำนี่เหรอ
เออไม่ทันละ
ไม่ทานได้แล้วได้
ว่าจะคิดได้ กูไปแล้ว กูตามตูดมา ไม่ได้ถือถือว่าสายเกินไปเปล่า ไม่ถือว่าสายเกินไป
โอ้ยหอมว่ะ
ใครดู
ตัวอะไรนะฉีดเข้าไปนะ มันคืนสภาพหมดเลย
เรียบร้อย
เนอะ
หมักทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวก็ใส่ไม้
เนอะ
ไม้
น้ำหมัก
ใช่ไหม
สายน้ำหมักหมด เออไม่ดี
อุ้ยหอมว่ะ
ป้าแล้วหมักไปเยอะไหม
ไม่ได้ไม่ได้ใครไม่ได้ทำเองซื้อเหมือนกัน
ซื้อที่ไหน
ของบริษัทอะไรล่ะ
ของเราไม่มีเต็นท์แบบนั้น อ๋อ
บริษัทอะไรที่
ของเรากิบกิบ
โจ้ของเราใช้ได้แล้วเดือนหนึ่งเอ้สิบห้าวันไอ้ฝนก็ใช้ได้แล้ว สั่งอัศวินของอีเน่าอ่ะ
หอมไหม
ใช้ของอีเน่าอยู่บริษัทของอีเน่าสั่งอัศวิน
อืมหอมว่ะ
ของแฟนก็เบอร์เหมือนกันหมด
น้ำลายไหลเลยว่ะ
ผมว่าเดี๋ยวนี้
น้ำลายสอเลยว่ะมันหอมอะ
แล้วเมื่อกี้ถุงที่เหลือเมื่อกี้นี่มัดยางไว้ไหนล่ะ
อยู่เนี่ยรสดีเหรอ
ไม่ใช่ไอ้
ใส่ก็ตายผมใส่ทุเรียนตายไปสองต้นเลยต้นใหญ่
เอามามาอ่า
นี่กำลังออกดอกแล้ว
มัวมัวแต่ไปดูหมู ลืมมาถ่าย ข้าวเลยนี่มือหนึ่งแล้วเนี่ย หนึ่งในตองอูเลยอ่ะโอ้ยสุดยอด
การไป
ฮะ
ไปถ่ายไปพาเขาไปเที่ยวข้างใน
อ่ะอ้าวป่าป่าป่า
เดี๋ยวผมจัดการเรื่องนี้ก่อนเรื่องครัวเรื่องอะไรก่อน
เออ บ่ายสองครับบ่ายสอง ก็ พี่โจ พา เพื่อนๆนะ มาจากไหนนะมั่งนะพี่โจชน
ชลบุรีกรุงเทพแล้วก็
กับ
ทุ่งสง
เออเห็นเมื่อกี้เห็นทะเบียนสุราษฎร์ด้วย
ทุ่งสงสุราษฎร์
โอ้โห นี่เขากี่คืนเนี่ยสองคืน
ของคืนเขาอาจจะนอนนี่คืนนะอีกคืนไปนอนไหนไม่รู้
คืนนี้คืน อ่าโอ้ สุดยอดฮะ ไอ้อะเลย ตรงนี้นี่ปีที่แล้วนี่น้ำ
เมื่อก่อน เมื่อก่อนเราสมัยก่อนเราต้องวิ่ง
เลาะมาทางนู้นใช่ไหม
ใช่ลงเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืม
ทางตรงนี้แหละ
มันเปลี่ยนหมดนะน้ำมันพาเปลี่ยนหมดนะ
ไม่ต้องไปเก็บโอ้ยน้ำแห้ง
บ่อใช้ได้อยู่นะโอ้โห
ไม่พี่เขาทำทางใหม่เหรอ
เออแช่น้ำได้นะตรงเนี้ย เหมาะนะครับใครมาเที่ยวหุบกระฮังนี่ก่อนที่จะข้ามคลองยาวนี่ตรงนี้ครับเป็นลาน นอน กางเต็นท์ได้แล้วก็ เดินลงไปเล่นน้ำตรงเนี้ย ฝั่งตรงเนี้ย เดินลงไปตรงนี้ก็ได้หรือจะเดินลงไปทางนู้นก็ได้นะครับ เนี่ย มา มาแล้วก็ ไม่ต้องมาสลักชื่อนะฮะดูครับ นะครับมาสลักชื่อกันเพียบ ไปแล้วไปต่อไปต่อ ไปต่อครับ ต่อจากนี้ก็คลองยาวแล้วฮะ นี่ก็มามาได้อะนะ
ชอบแบบนี้ก็มานอนเอง หรือถ้าชอบแบบ เพียวๆเลยข้างในเลยหมดเลย
อ่า โอ้นี่
ตอนนี้นี่เยอะอ่ะ
ตัดโอ้
พี่ดูมันผ่าแบบ
เตียนเพียบเลย
นั่นหมดเลยอ่ะ
เออ วันนี้มาอัปเดตนะนะโอ้โหโล่งไปเยอะ ไฮไลท์สุดสุดๆแล้วนะครับตรงนี้ เนี่ยครับวิ่งมาก็ นู่นแล้วครับคลองยาว โอ้น้ำแห้งเยอะเลย น้ำน้อย แล้วก่อนน้ำนี่ขึ้นมาตรงนี้เลยนะ น้ำแห้งไปนู่นแล้ว นะครับ ตอนนี้พี่โจก็บอก ลาย พวกอยู่นะครับว่าต้องวิ่งลายไหนลายไหน ลองดูครับใคร ไปได้ก็ไปไปไม่ได้ก็ม้วนหลังกลับนะครับ มามีวิคล่า มีโตโยต้า นะครับ ได้มาแล้วครับ นี่รอยล้อรอยอะไรนี่โอ้โห เปลี่ยนเลยนะตรงนี้ ออฟโรดมาเยอะ
ลองดูก่อน ลองลองดูก่อน
โอ้โอ้น้ำ
ยุยุบไปเยอะ
หลุด ยุบไปเยอะเลยโน่น
พี่การมีคนมาปั่นด้วย
เออ
มีคนมาลอยปั่น
ใช่ ดูครับ หินแผ่นหินตัวนี้ถ้าเป็น เลเวลนะครับเป็นมาตรวัดเลยนะครับนี่ลงไปเยอะแล้วนะครับนะครับ ถ้าปิมปิมเนี่ยถ้าปิมปิมหินนี่ถือว่าก็เยอะอยู่นะครับถ้ามิดหินเลยนี่โอ้โห
ไปไหมพี่
สามแปด มิดนะครับ ยางสามแปดมิด วิคลายาง ไซแม็ก นะฮะ ลองดูครับ
ไปพี่
โอ้มี มีเชอร์กีมาด้วยนี่ว่า ดูดิว่า น้ำ น้ำสามคน ไม่ โอ้น้ำนี่ โอ้แล้วนี่ ไม่ไม่ไม่ล้อ ไม่ล้อไม่ล้อ ดูจิ้วจิ้ว โอ้โหตรงนี้ ตะพักเลยวะ
ให้เขาไปถ่ายรูป
อ่า โอ้ยคาร่านี่ ขอบไฟ โอ้สบายสบายครับวิคาร่า ขอบตา ขอบล่างนะ